เงินไร่ละห้าร้อยบาทรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทโอนหนึ่งธันวาคมนี้สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ข่าววันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะคะ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ เฮลั่น ธกสนัดโอน เงินช่วยชาวนาไร่ละห้าร้อยบาท รับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ เพื่อนพาดหัวข่าวนะคะเช็คเงินด่วน เงินช่วยชาวนาไร่ละห้าร้อยบาท สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ธกสนับโอน นัดโอนเข้าบัญชีชาวนา สี่จุดห้า ล้าน สี่จุดห้า ล้านคนนะคะ หนึ่งธคนี้รับเงินวันหวยออกนะคะ ความคืบหน้าเงินช่วยชาวนาไร่ละห้าร้อยเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสามนะคะ ที่เพื่อนประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ คณะรัฐมนตรีก็มีมติอนุมัติดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประกันรายได้นะคะ ประกันรายได้ข้าว พ่วงโครงการคู่ขนานวงเงิน ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทนะคะ และยังมีเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองห้าหกสามทับหกสี่ นะคะ ซึ่งจะเริ่มเดือนพฤศจิกายน หกสาม โดยในช่วงแรกให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารงบประมาณของรัฐบาลจะจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสามทับหกสี่ ในรอบแรกเบื้องต้นนะคะ อัตราไร่ละห้าร้อยบาท ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ ซึ่งรับเงินสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท สามารถตรวจเช็คการโอนเงินนะคะ ได้ที่ลิงก์ของอ่าเดี๋ยวแม่ไก่จะเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ เมื่ออ่าคลิปก่อนๆหน้านี้แม่ไก่ก็เอาไว้ให้นะคะ สามารถเช็คได้ที่ลิงก์นะคะ ใต้คลิป ถ้าถ้าใครอยากเช็คเนาะจ้ะเนาะ แหล่งข่าวธกสเพิ่นก็เปิดเผยว่านะคะ เมื่อบอร์ดธกสจะพิจารณาอนุมัติการพิจารณาเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยบาท คาดว่าไม่มีปัญหาจะสามารถจ่ายได้เลย จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติเห็นชอบตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกาที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ก็มีหลายพืชที่ธกสกำลังจ่ายอยู่ไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้ข้าว ข้าวโพด ล่าสุดก็เป็นมันสำปะหลังเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานธกสก็จะมีการจ่ายชดเชยส่วนต่าง แต่ละชนิดพืชดังนั้น เมื่อพิจารณาถ้วนทีแล้วคาดว่าธกสจะโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยนะคะ สูงสุดก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ธกสจะโอนให้ในวันที่หนึ่งธันวาที่จะถึงนี้นะคะ ตอนรับวันหวยออกเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ได้สองเด้งเลย <laughs> ทางกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งผล การขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต หกสามทับหกสี่ รอบที่หนึ่ง รับทราบผลการขึ้นทะเบียนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบที่หนึ่ง ณ วันที่ ห้า พฤศจิกายน หกสาม มีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สี่ล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน เนื้อที่เพาะปลูก หกสิบล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบจุดแปดสาม ไร่นะคะ เกษตรกรสามารถตรวจสอบเงินประกันรายได้ผ่านเว็บไซต์เดี๋ยวแม่ไก่เอาไว้ใต้คลิปให้เนาะจ้ะเนาะ ที่เมนูการตรวจสอบการรับสนับสนุนตามโครงการของรัฐนะคะ ของธกส ที่เปิดขึ้นมาให้กับเกษตรกรได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ กับหน่วยงานของรัฐเรียบร้อยแล้ว เข้าไปตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรนะคะ ได้เลยเนาะจ้ะเนาะ แม่ไก่สิเอาลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะจ้ะ เฮาก็ใส่อ่าเลขบัตรประชาชน สิบสามหลักเข้าไปนะคะ มันก็สิเห็นขึ้นเนาะจ้ะเนาะ กดเข้าไปลิงก์แล้วอะนะคะ แล้วบัดนี้ อ่า ใส่เลขสิบสามหลักเข้าไปแล้ว เราก็จะเป็น อ่า มันก็จะขึ้นว่ากรณีเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ หากได้รับการโอนเงินแล้ว ระบบจะมีการแจ้งว่าการโอนเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ และจะมีการระบุชื่อโครงการประกันรายได้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ เลขที่บัญชี วันที่โอน สาขาธกส พร้อมระบุสถานะสำเร็จนะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้รับการโอนนะคะ ระบบจะขึ้นข้อมูลอยู่ระหว่างการดำเนินการต้องรอไป ต้องรอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งข้อมูลเกษตรกรรายได้มาที่ธกสก่อน เมื่อได้รับข้อมูลแล้วธกสก็จะทำการโอนเงินประกันรายได้ภายในสามวันทำการเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สิเริ่มโอนตั้งแต่วันที่หนึ่ง ธันวาคมนะคะ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ